น่าดูเซ็ต สวัสดีครับเป้ครับ Reaction นะครับ อันนี้น่าจะจากงาน ดี ยี่สิบสาม นะครับ Star Wars The Mandalorian Season ทรี เป็น ทีเซอร์ trailer นะครับ เออ เป็น ทีเซอร์ก่อน Mandalorian Season สาม หนึ่ง สอง สาม go เออดูดูดู
This is the one that you saved?
ดู ดูดู
You are as its father.
อ๋อ เหมือนเป็นพ่อของโกรกู ไปแล้ว
A clan
เป็น clan
of two.
ที่มีสองคน เออ เก๋ว่ะ ลูคัสฟิล์ม
But you have removed your helmet.
อ้าว ดันเคยถอด helmet ถอดหมวกกันน็อก
Then you are a Mandalorian.
อื ม ก็เลยไม่ นับ
No more.
ว่าเป็น Mandalorian แล้ว กลับมาแล้ว จำชื่อไม่ได้แล้วโอ้โหเฮ้ย
Your cult
แม่งมีตัวใหม่ helmet ยังสวย
fractured our people. Where were you then?
โอ้โห เพียบเลย โอ้โห บาน เลย
Did you think your dad was the only Mandalorian?
อื ม คิดว่ามี Mandalorian คนเดียวหรือจ้าโกรกู ผิดไปแล้วจ้า มีเพียบเลยจ้า โอ้โห ฉากนี้สวย
All right, kid.
พลุไฟ
Hang on. You ready for an adventure?
เตรียมพร้อมจะไปผจญภัยกันหรือยัง โอ้โห แม่งสมกับเป็น ทีเซอร์จริงๆนิดเดียว <laughs> ไอ้โลโก้สวย ซีซั่น สาม สตรีมมิ่ง สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสาม ปีหน้านะครับ โอ้โห กว่าจะได้รับชม กว่าจะได้ดูกัน <laughs> โอเค เออ ไหนๆถ่ายคลิปไปแล้ว รวมสอง reaction อยู่ในคลิปเดียวกันไปเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจแยกคลิปแล้ว มีอีกหนึ่งตัวนะครับ กับเรื่อง Andor อันนี้ใกล้สตรีมมิ่งเนี่ย เต็มที่เต็มทนละ Official Trailer เนี่ยเขาเขียนแค่นี้นะครับ แต่น่าจะเป็น Final Trailer ละ เป็น Trailer สุดท้ายละ ก่อนที่จะสตรีมมิ่งกัน หนึ่ง สอง สาม go อันนี้อีกไทม์ไลน์นึงนะเออ
Saboteurs. Assassins.
ตึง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 
On behalf of the rebellion. Cassian Andor.
คาเซียนแอนเดอร์
Don't matter what you tell me or tell yourself. You'll ultimately die fighting these bastards.
อื มยังไงก็ต้องตายอยู่ดี แล้วก็ตายจริงๆนะครับใน Rogue One
Wouldn't you rather give it all at once? To something real.
แม่ง spoil กันล่วงหน้า นี่ไง จากผู้ สร้าง Rogue
We've chosen a side.
One
We're fighting against the dark.
There is an organized rebel effort. Drill down and get a hunt started.
จากผู้กำกับ The Bourne Legacy โอ้โห มอนมอสมา
Time has come to force their hand.
ไม่รู้จักเลยตัวละคร มอนมอสมาเนี่ยเคยเห็นแล้วแต่จำไม่ได้ละ September twenty-first เลื่อนมาหน่อยนึงนะเออเลื่อนมานิดนึง
Stronger.
Let's take them by surprise.
For the greater good.
อ่า ซอเกเรรากลับมาละ
Call it what you will. Call it war.
มันคือสงคราม
Are standing up. They're afraid. Right now, they're afraid.
โอ้โห
Star Wars Andor.
ซีจี
Three episode premiere streaming September twenty-first.
วี เอฟ เอ็กซ์ นี่จัดเต็มมาสามตอนรวด premiere สาม episode รวดกันไปเลย โอเค อ่ะเปิดไฟก่อน เดี๋ยวเมาส์กันต่อ เออ ก็แบบสองเรื่องนะสองสไตล์นะครับสองไทม์ไลน์ Mandalorian เนี่ยคือหลัง episode หก ไปแล้ว เออ ส่วน Andor Andor เนี่ยแม่งอ่านวิธีออกเสียงนะครับ <laughs> แม่ง accent pronunciation เนี่ยไม่เหมือนกันสักรอบนึง พอในเรื่องเนี่ยบางคนก็เรียกว่า Andor ตอนท้าย trailer เนี่ยเป็นแบบ voice over นะครับ เขาก็เรียกว่า Andor เออ สรุปผมก็ไม่รู้นะ <laughs> ว่าจะเรียกว่า Andor หรือ Andor เนี่ยดีนะเออโอเค เอาตามที่ถนัดนะครับ แล้วแต่ถนัดกันละกัน Andor Andor เนี่ยเป็นเอ่อก่อน episode สี่เออเป็นเหตุการณ์ก่อน Rogue One นะครับเออส่วน Mandalorian เนี่ยหลัง episode หกเนี่ยไปแล้วโอ้โห ใครที่แบบว่าไม่แม่นนะครับเรื่องไทม์ไลน์ของ Star Wars เนี่ยเวลาดูเนี่ยมันก็จะแบบมึนๆหน่อยอึนๆหน่อย <laughs> ต้องแบบว่าเช็คข้อมูลกันนิดนึงนะก่อนดูนะครับ Andor เนี่ย Andor เนี่ยกำลังจะสตรีมมิ่งแล้วเร็วๆนี้แล้วประมาณแบบ week หน้า week นี้แล้วแล้วเขาเปิดตัวเนี่ยสามตอนรวดนะมาวันแรกเนี่ยให้ดูเนี่ยสาม episode อิ่มกันไปเลยเออส่วน The Mandalorian Season สามเนี่ยบอกแค่ว่าปีหน้านะครับ สองพัน ยี่สิบสาม ยังไม่รู้ว่าเดือนไหน อะไรอย่างไรนะถ้าให้เดาน่าจะช่วงแบบต้นต้นปีนะเออน่าจะแบบว่าช่วงแบบครึ่งปีแรกนะครับถึงแบบปล่อยทีเซอร์เนี่ยออกมาแล้วนะเออโอเคอ่ะเมาส์ถึง The Mandalorian ก่อน ผมดูแล้วซีซั่นสองเอ้ยหลังจากที่แบบสนุกสนานนะครับจาก โอ บี วัน Kenobi เอออันนั้นก็อีกไทม์ไลน์นึงนะ <laughs> ดิสนีย์เนี่ยแบบว่าโอ้โหหลังจากซื้อแบบลูคัสฟิล์มแล้วใช่ไหมก็ต้องแบบถอนทุนคืนก่อนเอาให้คุ้มผลิตแหลกเลยไอ้ทีเนี้ยแม่งแบบชอบแบบสร้างเป็น prequel นะครับเพราะว่าเขาไม่สร้างล่วงหน้าอีกแล้วนะเออคือแบบว่าย้อนหลังย้อนหลังย้อนหลังแล้วก็แบบเรื่องนึงก็แบบไปแมะไว้ตรงไทม์ไลน์นึงซีรีส์นึงก็ไปแมะไว้ตรงไทม์ไลน์นึงมันจะแบบมึนๆหน่อยนะเออตอนดูมันจะงงๆหน่อย แต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมชอบนะครับสไตล์ของ Obi-Wan Kenobi เพราะผมเนี่ยชอบ Lightsaber เออกระบี่แสงดาบแสงเนี่ยชอบมาก ชอบสไตล์ของแบบการต่อสู้ของเจไดกับซิสนะครับเออผมชอบแบบแนวนี้ Mandalorian เนี่ยเคยดูซีซั่นหนึ่งแล้วก็ไม่โดนนะครับไม่ประทับใจ ก็เลยแบบดองซีซั่นสองเนี่ยไว้ยังไม่ดูขี้เกียจดูไม่ค่อยชอบนะครับเท่าที่ควร แต่พอมันมาแบบสนุกจาก Obi-Wan เนี่ยมันก็เลยแบบเฮ้ย มันไงติดลมเฮ้ยหาที่แบบว่าเกี่ยวกับ Star Wars เว้ยดูอีกเว้ยเออเออเออก็เลยไปย้อนดูนะครับ The Mandalorian ซีซั่นสองครบจบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไว้มีเวลาว่างๆนะครับเดี๋ยวมาเมาส์กันเดี๋ยวทำเป็นคลิปรีวิวแล้วกันนะเออ แต่ว่าสไตล์ของ The Mandalorian เนี่ยผมเฉยๆนะครับไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็ดูได้ คือด้วยเรื่องของ Production นะครับ ซี จี วี เอฟ เอ็กซ์ ทุกอย่างเลยเสื้อผ้าหน้าผมการสร้างจักรวาลของ Star Wars ที่อยู่ในร่มเงาชายคาของดิสนีย์แล้วเนี่ยมันเนี้ยบมากนะครับเออ งานด้าน visual งานด้าน sound design ทุกอย่างเลยเนี้ยบสุดๆตอนดูเนี่ยมันก็สนุกสนานเพลิดเพลินไปได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้วนะครับเออสำหรับใครที่ชอบแบบ Star Wars นะเออ ผมเนี่ยได้พูดความรู้สึกนะครับเกี่ยวกับแฟรนไชส์ของ Star Wars เนี่ยเคยทำคลิปไปแล้วนะเดี๋ยวผมวางลิงก์ของ playlist ที่ทำไว้ทั้งหมดเลยที่เกี่ยวข้องกับ Star Wars ของช่องเราเนี่ยเดี๋ยววางลิงก์ไว้ให้ใน description นะครับรายละเอียดของคลิปนี้ใครที่สนใจนะครับกดย้อนหลังกลับไปดูคลิปเก่าๆเนี่ยจัดไปได้เลย Mandalorian Season สองนี่ชอบตอนอาโซกะนะโอ้โห อาโซกะทาโน่แม่งเฟี้ยวเลยมี lightsaber ไง <laughs> ผมชอบแนวนี้เออแม่งเจได lightsaber คู่สองด้ามบุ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 มโอ้โหอาโซกะนี่แม่งแบบพอเป็น live action นะครับแม่งเท่สุดๆและก็ชอบตอนลุคเออลุคสกายวอล์กเกอร์มาแบบรับตัวโกรกูไปตอนจบโอ้โห ตอนแม่งสู้กับแบบว่า ไอ้แบบ Dark Trooper มันจำชื่อไม่ได้แล้วไอ้ที่เป็น Trooper หุ่นยนต์นะครับเอออารมณ์เหมือนแบบ The Terminator อ่ะโอ้โหตอนลุกแม่งมาจัดการนะปุ๊บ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 วิ่งวิ่งวิ่งแม่งมันสุดๆแต่ว่าพอมันเป็นเรื่องราวนะครับของ The Mandalorian วิธีการสไตล์การต่อสู้อะไรอย่างไรเนี่ยผมแบบเฉยๆนะครับซีซั่นสามเนี่ยก็เลยไม่ค่อย hype เท่าที่ควรนะครับ และตัวนี้เนี่ยมันเป็นแค่แบบทีเซอร์นะเออเออเออยังแบบสั้นๆอยู่คะแนนความ hype ขอยังไม่ให้แล้วกันเดี๋ยวขอดูแบบ trailer เต็มๆเข้าอีกทีเพราะรอลุ้นนะครับอยากดู Dark Saber เอ้ย Saber ของเรา Mandalorian เขาที่แม่งแบบเป็นด้ามตัวใบดาบตัว blade เนี่ยดีไซน์แม่งเก๋นะเป็นด้ามดำแล้วก็ลักษณะของดาบเนี่ยแม่งเฟี้ยวกว่า lightsaber ปกติน่าจะมีซีนต่อสู้ของ Dark Saber เนี่ยให้ดูเพิ่มเติมแน่ๆอันนี้เดานะครับเดาเดาเดา จากซีซั่นสามเนี่ยเออโอเค ส่วน Andor นี่ก็ยิ่งเฉยๆหนักเลยเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่โดนนะครับกับ Rogue One เออเออเออก็เลยแบบเฉยๆนะครับกับแนวแบบเป็นแบบ Rebellion พวกกบฏ เป็นมนุษย์ธรรมดาเนี่ยเออที่ต้องมาต่อสู้กับเหล่า Empire เออก็เลยแบบไม่ค่อย hype เท่าที่ควรนะครับกับซีรีส์ Andor เคยทำมาแล้วนะครับคลิป Reaction ก่อนหน้านี้ก็เคยมีทีเซอร์เขาเคยมี trailer เนี่ยปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ไปแล้วเนี่ยเออใครที่สนใจนะครับกดไปที่ลิงก์ของ Playlist Star Wars ของช่องเราเนี่ยได้เลยเออทำไว้แล้วครบครันกันไปเลยส่วน Andor Andor เนี่ยเดี๋ยวถ้าได้ดูนะครับเดี๋ยวมาทำคลิปรีวิวเมาส์มอยพูดคุยกันอีกหนึ่งทีโอเคท้ายคลิปนะครับโปรโมทช่องเราบ้างตอนนี้เนี่ยช่องเราเปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ Membership ใครที่สนใจช่วยเหลือช่องอยาก support ช่องอยากส่งกำลังให้ช่องอยากให้ช่องของเราดำเนินเดินหน้าต่อไปได้เนี่ยสมัครสมาชิกได้เลยลิงก์ในการสมัครเดี๋ยวผมวางไว้ให้ใน description รายละเอียดของคลิปนี้และก็ในคอมเมนต์ปักหมุดของทุกคลิป และเพื่อเป็นการขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาแล้วผมจะมีการผลิตคลิป Exclusive คลิป Members Only เฉพาะสมาชิกเท่านั้น ซึ่งตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทำแล้วและในอนาคตเนี่ยจะมีการผลิตเพิ่มเติมอย่างแน่นอน และที่พลาดไม่ได้ต้องขอขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามไว้ช่องเราเนี่ยเรียบร้อยแล้ว และก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ที่แวะเวียนมาคุยกันนะครับ ขอบคุณมากมากมาก แล้วก็รบกวนฝากไปกด follow page Facebook เป้บั๊ม ลิงก์อยู่ใน description ของทุกคลิป หรือใครที่เพิ่งบังเอิญมาเจอกันคลิปนี้ คลิปแรกเลย อาจจะถูกใจกัน อาจจะถูกชะตากัน แต่ยังลังเลที่จะกดติดตามไว้ช่องเราเนี่ย ไม่ต้องลังเลเลย ทุกคนอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่นะครับ สวัสดีครับ May the force be with you.